ครับสวัสดีแม่ FC นะครับผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครับควาญหมัง ช.ช้างsurinนะครับผมวันนี้นะครับสายฝนมีเพื่อนมาเล่นนะครับสไลเดอร์นะครับด้วยนะครับผม นะครับพี่ลักกี้นะครับพี่ลักกี้มาเล่นด้วยนะครับดู สาวอ้วนของเราเล่นใหญ่เลยครับผมไป นะครับนี่ผลไปแล้วไปแล้ว นะครับ ลักกี้นะครับกับสายฝนของชอบเลยนะครับผมนี่ดูนะครับโอ้ นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับก็ ดูเล่นดูเล่นครับ
ต้มพร้อม คือบ่ปล่อยบุญลงบุญรถบุญ ปล่อยแล้วเอาขึ้นมาได้เลยเนาะ
เดี๋ยวเล่นกันเลยครับเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยนวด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 ลักกี้นวดให้สายฝนแล้ว นวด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 
สายฝนก็ยังก่อนลืมชื่อได้ป่ะ
ลักกี้
ไม่ได้บุกตัวไปเรียนมาท่านนี่
ถอยมาถอยมามา โอ้ย
สแลกแล้ว
ถอย
โอ้ยตัวหน่อยเป็นยังหรอ โอ้ย
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้ยเพิ่นกินกัน โอ้ โอ้ยรอเลื่อนนะ
เราเล่น มือโดนตาคอยแห้งคักตัวมองนี่นั่น
โอ้ยมือมันเลย
ดูสายฝนนะครับเล่นทางวันนี้ปล่อยให้เล่นครับ นานๆจะได้เล่นสักทีนะครับผมนะครับ ดูขาหลังพี่ลักกี้ก็ดู ลักกี้ยังยืนไม่ได้ ยืนได้ติชติชเอ้ย นะครับ ฟาดหางจระเข้นะครับ
ไฟด้วย
วาเลน
น้ำใส่หัวตัวไหมใส่หม้อดิ
ก็นะครับ สาวๆก็เล่นกันสไลเดอร์นะครับ แบบสนุกสนานเลยนะครับผม วันนี้สายฝนมี พี่ลักกี้มาเล่นด้วยติชขาหลังมาอีกแล้ว ติชเอ้ย สายฝนไม่สนใจนะครับปื๊ช
แม่ที่ยางนี่ยางในมูลตัวนั้นบ่นั่น เห็นอยู่ในมูลบ่ ลักกี้เห็น
แม่กำไรเฝ้าระวังให้ลูกนะครับ
เป็นน้องกันปีหนึ่งมาเนาะ
น้องครับลักกี้นะ
ปีหนึ่งบ่
ลักกี้จักปีแล้วตั้ม ลักกี้4 ปีสายฝนปีหนึ่ง3 ปี
สายฝนกำลังต่อเอา ขนาดอยู่น้ำกัน
เออเออเออ เออ
หยอกกันเนาะ
เออ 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 ในสายฝนคึกนะครับคึกคึกคึกวันนี้คึกนะครับ คึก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 
อันนี้เป็นลงสร้างมันหลายเชือกครับคุณ
บุงอาบน้ำนะครับ น้ำขึ้นนะครับ ถึง นะครับ จะถึงโรงช้างเราแล้วครับผมนะครับ
ชื่อยังครับ แฮปปี้ แฮปปี้ จักปีเลย
3 ปีกันเอาออกมาบ่ได้มันหลายตัวแน่
เลี้ยงโอ้ คุณนี่ตัวน้อยอยู่ที่บุญ3 ปี ลักกี้ผู้หญิงเนี่ย
ตัวนั้นผู้ชายครับ
โอ้ผู้ชายบ่
เอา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 เลื่อนเลื่อนเลื่อนเอ้ย นะครับ สนุกสนุกสนุกนะครับ
โอ้ยเด็กอยากอยู่ที่บ้านโน่นดิ อยากไกล ก็เลย
เอาเอาสายฝนสายฝนสายฝนเตะบ้างวะเอ้ยเชื่อเอ้ยเชื่อเอ้ยเชื่อ
ถ้าตัวได้ประตูมันเฮ็ดเลย
ไม่ใช่ขาพันกันแล้วเอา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 
มันแรง
นะครับก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับ
ถ้าสู้มันนี่ถ้าบ่สู้มันก็แล้ว
เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องควาญหมังด้วยนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวพาน้องอาบน้ำก่อนนะครับผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องด้วยครับขอบคุณหลายครับผมขอบคุณครับ นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยครับผมนะครับผมนะครับมาลงมามาไปอาบน้ำเลยมา เยอะมา มา มา ไอ้ประกาศบุญประกาศมากันมาเลยได้เจียงมา
เกียกันว่าจะมาจีน่าเกียเกีย
เราจะไปกันลองไหมเอ้ยจะนาย
ไปลองซื้อ
เออ เอามวยปลปุ้ง นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
แต่ใกล้ยิบหน้าซื้อแน่
เออก็